ไก่ตุกีนี่ก็คือเขาจะเหมาะสำหรับเทศกาล Thanksgiving นะคะ และ Thanksgiving เราก็จะถึงแล้วนะคะ ประมาณปลายเดือนนี้นะคะ เราจะต้องทำการชำแหละเขาก่อนที่จะถึงนะคะ เพราะว่าเราไม่ชอบกินเขาตอนสดๆ เราจะทำการชำแหละเขาแล้วเราก็จะฟรีซเขาไว้ประมาณสองสามสองถึงสามอาทิตย์นะคะ แล้วเราจะเอาออกมาทำเป็นอาหารนะคะเนี่ยค่ะ เพื่อนๆคะ Thanksgiving นะคะ มันจะตรงกับวันที่ ยี่สิบหก นะคะ พฤศจิกายน ก็คือประมาณอีกสัก สองถึงสามอาทิตย์ที่บอกนะคะ พอดีเราไปเช็คในปฏิทินมาแล้วมันจะตรงกับวันที่ ยี่สิบหก นะคะ เราก็จะเอาแฟรงกี้ของเรานะคะ มาทำเป็นอาหาร ตอนนี้ปูกับเคนเข้าสู่โหมด farmer แล้วค่ะ เพราะว่าเราเลี้ยงเขาเราก็ต้องทำเขานะคะ แต่ถ้าเป็นตัวเมียนะคะ เราจะไม่ทำเขานะคะ เพราะเขาจะออกไข่ให้เรา เวลาเขาแก่เราก็จะให้เขาอ่ะ ก็คือตายไปเองโดยอัตโนมัติ แต่ถ้าเป็นตัวผู้เราต้องทำการชำแหละเขาเพื่อจะเอาเนื้อมากินนะคะ เพราะเราคิดที่จะเป็น farmer แล้วเราต้องทำให้ได้ค่ะ เคนบอกถ้าเธอเริ่มต้นที่จะเลี้ยง ไก่เลี้ยงเป็ดเลี้ยงห่านพวกนี้แล้ว เวลาเขาเป็นตัวผู้เราจะต้องทำการชำแหละเขาเพื่อจะกินเนื้อ แต่ถ้าเกิดเราไม่กิน เราก็จะเลี้ยงไว้ทำไม เพราะเราต้องเสียค่าอาหารแล้วก็ดูแลเขาอย่างดีนะคะ แต่ถ้าเป็นตัวเมียเขาออกไข่ให้เรา เราจะไม่ฆ่าเขานะคะ เพื่อนๆ เพื่อนๆคะนี่นะคะ ขาของแฟรงกี้ไก่ตุกรีนะคะ ไก่งวงของเรานะคะ เหมือนขาหมูเลยค่ะเพื่อนๆเลยเนื้อเขานะคะ เหมือนขาหมูจริงๆเลยค่ะ ใหญ่มากค่ะ เพื่อนๆคะนี่นะคะ เราจะแล่เป็นชิ้นๆนะคะ เพื่อนๆคะดูเนื้อของไก่งวงนะคะ เนื้อเขาจะเหมือนเนื้อหมูนะคะ ดูสิคะเพื่อนๆ เนื้อเขาสดมากเลยค่ะ
Okay.
เพื่อนๆอย่าซีเรียสนะคะ เพราะว่าไก่นี่เขาเป็นอาหารอยู่แล้วนะคะ คนที่เลี้ยงและคนที่ทำเขาก็ทำใจลำบากแต่ถ้าเราเลี้ยงเขาเราก็ผูกพันกับเขานะคะ นี่นะคะ เพื่อนๆ เราเลี้ยงเขาเราก็รักเขาแต่เขาก็ต้องเป็นอาหารของเรานะคะ เพราะเราอยู่ต่างบ้านต่างเมือง เวลาเราเลี้ยงเขา ถ้าเขาให้ไข่เราเราก็จะไม่ทำการบุตเขานะคะ แต่ถ้าเขาเป็นตัวผู้เราเสียค่าอาหารแล้วเราก็เลี้ยงดูเขานะคะ คนที่นี่เขาก็จะทำกันแบบนี้ค่ะ เพราะว่าถ้าเป็นตัวผู้เขาก็ต้องทำการชำแหละแล้วก็เพื่อเป็นอาหารนะคะ เราคิดจะเป็น farmer แล้วเราต้องทำให้ได้ทุกอย่างนะคะ พวกเราสองคนนะคะ ปูกับเคนนะคะ เริ่มต้นจากที่เอ่อเริ่มต้นจากศูนย์นะคะ ไม่เกิดไม่เคยเลี้ยงไก่ ไม่เคยเลี้ยงเป็ด ไม่เคยอะไรเลยนะคะ พอมาอยู่ที่นี่เราก็เริ่มเลี้ยงตั้งแต่ลูกเล็กนะคะ ลูกน้อยๆของอ่าพวกไก่พวกเป็ด พวกไก่งวงนี่นะคะ พอเขาโตขึ้น เรารู้เขาเป็นตัวผู้ตัวเมีย เราก็จัดการและแผนไว้ว่าเราจะเลี้ยงเขาประมาณกี่เดือนแล้วเราจะชำแหละเขานะคะเนี่ยค่ะ แล้วเคนเขาก็จัดการชำแหละได้ดีค่ะ เขาทำความสะอาดได้ดีมากเลยค่ะ ถอนขนแล้วก็ผ่าเป็นชิ้นๆนะคะ เนี่ยค่ะเพื่อนๆ แล้วเราก็สามารถเก็บไว้ทาน แล้วก็เดี๋ยววันที่ยี่สิบหกเดือนพฤศจิกายนนี่ก็เป็น Thanksgiving คนที่นี่ประเพณีที่นี่นะคะ เขาก็จะเอาไก่งวงนี้นะคะ มาทำเป็นอาหาร
Uh-oh, that's good. There it is. Where is the bone? Oh, right here.
Careful your finger.
Big.
Look like same pork อันนี้
Yep. Oh. Oh my God.
นี่นะคะเพื่อนๆหลังจากที่เราชำแหละเอาเอาขาเขาแล้วก็เอาปีกเขาออกนะคะแล้วก็นี่ก็คือ ลำตัวของเขานะคะเราจะได้สองซีกนะคะเดี๋ยวเราจะเอาสองซีกนี้นะคะไปผ่าทำให้เป็นสี่ซีกนะคะเดี๋ยวเรามาติดตามค่ะ นี่นะคะเคนเขากำลังเอา ครึ่งซีกของไก่งวงนะคะ มาทำการผ่าให้เป็น ท่อนนะคะที่พอ อ่าเก็บไว้รับประทานนะคะ เราจะไม่เอาชิ้นใหญ่นะคะ เคนบอกว่าอีกครึ่งหนึ่งอะเราจะเก็บไว้ อ่าเต็มซีกเลยนะคะเต็มครึ่งนั้นเพราะเราจะเอาไว้ทำอ่า ในวัน Thanksgiving นะคะ กระดูกเขาใหญ่มากเลยค่ะ เราจะต้องใช้ อ่าสากกระเบือนะคะ สากกระเบือของเราเนี่ยค่ะ ทุบมีดนะคะ เพราะลำพังมีดอ่ะ ไม่สามารถตัดกระดูกเขาขาดนะคะ เรา เลยต้องมีเครื่องทุ่นนะคะ ดูสิคะเพื่อนๆเนื้อเขานะคะ เดี๋ยวจะให้ดูใกล้ๆนะคะ นี่นะคะเพื่อนๆเนื้อเขาค่ะเนื้อหมูแท้ๆเนี่ยค่ะ เหมือนเนื้อหมูบ้านเราเลยค่ะเพื่อนๆนี่นะคะเพื่อนๆหลังจากที่เราทำการตัดเป็นชิ้นๆแล้วนะคะเราจะ นำเอา ชิ้นไก่งวงนี้นะคะมาทำการแวคคัมซีลนะคะเพื่อเก็บไว้กิน ได้นานๆนะคะลักษณะของเนื้อไก่งวงนะคะแต่ละถุงชิ้นใหญ่มากเลยค่ะ นี่นะคะเดี๋ยวเราจะมาทำการแวคคัมซีลนะคะ โอเคค่ะเดี๋ยวเรามาติดตามเลยค่ะ
Look. I want to do a double seal.
นี่นะคะเพื่อนๆชิ้นไก่งวง อันนี้ชิ้นสะโพกนะคะ เดี๋ยวเรามาทำการ แวคคัมชิ้นต่อไปค่ะชิ้นที่สอง
One quarter of the breast.
นี่นะคะเพื่อนๆ อันนี้ชิ้นหน้าอกค่ะ นี่นะคะเพื่อนๆ ไก่งวงที่เราทำการ อ่า ตัดเป็นชิ้นๆ แล้วก็แวคคัมซีล เราได้ทั้งหมด สอง สี่ หก เก้า แพ็คนะคะ โดย เก้า แพ็คนี้เราจะเอาไปใส่ไว้ในช่องฟรีซนะคะ เพื่อเก็บไว้เป็นอาหารนะคะ โอเคค่ะ เนี่ยค่ะ รูปนะคะ วิดีโอนี้ที่เราตั้งใจถ่ายทำและนำเสนอ เพื่อเป็นแนวทางวิถีชีวิตของคนชนบทในต่างแดนนะคะ ไม่ได้ตั้งใจที่จะทำให้ทุกคน คือเศร้าแล้วก็เสียใจในการ อ่า ฆ่าสัตว์เลี้ยงนะคะ แต่นี่ก็คือเป็นวิถีชีวิตของ อ่า คนที่ เป็น farmer นะคะ เป็นชาว ชาวไร่ชาวนาที่เขาเลี้ยงสัตว์เพื่อเอามาประกอบเป็นอาหารนะคะ นี่ค่ะ และอีกอย่างหนึ่งนะคะเพื่อนๆ มันก็เป็นอะไรที่ดีสำหรับคนที่เป็นชาวไร่ชาวนา หรือฟาร์มที่เราเลี้ยงสัตว์นะคะ เพราะว่าเรามั่นใจในอาหารหรือเนื้อสัตว์ที่เราทำการฆ่านะคะ คือเราไม่ได้ เลี้ยงเขาด้วยสารเคมีเราเลี้ยงเขาตามธรรมชาตินะคะ เราจึงมั่นใจเวลาเรากินเราจะปลอดภัยจากสารเคมีต่างๆและเราทำการ ปรุงหรือการเลี้ยงเขานะคะ ด้วย อาหาร ที่มีประโยชน์และก็ตามธรรมชาติ ที่หาได้นะคะเขาก็เลี้ยงตาม เราเลี้ยงเขาตามธรรมชาติเราให้เขาอยู่ตามใต้ต้นไม้ใต้ต้นไผ่เขาก็หากินเวลาเรามีอาหารเศษอาหารเหลือๆแล้วก็ไปให้เขากินนะคะ นั่นก็คือว่าเราเลี้ยงเขาอย่าง ปลอดภัยอะค่ะ เราจึงมั่นใจว่าเราได้เนื้อไก่งวงที่มีคุณภาพสำหรับครอบครัวเราค่ะโอเคค่ะคลิปนี้ก็จะขอจบไว้เพียงแค่นี้นะคะเพื่อนๆขอให้เพื่อนๆโชคดีมีชัยนะคะผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ สัตว์นี่คือเลี้ยงเป็นอาหารนะคะ อย่าคิดมากนะคะอย่าซีเรียสนะคะทุกคน ชีวิตต้องดำเนินต่อไปนะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีมีชัยค่ะร่ำร่ำรวยรวยเฮงเฮงนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบายนะคะเพื่อนๆ